สาวๆทุกคนฝันถึงชายหนุ่มที่มาจากสวรรค์และโลกเพื่อเธอ และขอในสิ่งที่เป็นไปไม่ได้ แน่นอนว่าการแสวงหาความสมบูรณ์แบบแบบที่เราต้องการเกี่ยวกับรูปร่าง พฤติกรรม หรือแม้กระทั่งความคิดของเราเอง ความคิดดังกล่าวปรากฏขึ้น ฉันพูดอะไรผิดงั้นหรอ แต่ถ้าเขาเข้าใจฉันผิดล่ะ โอ้ พระเจ้า กางเกงตัวนี้มันเล็กมาก วารสารแฟชั่น ดาวจากอินสตาแกรมหรือแม้แต่สาวๆที่อยู่ข้างหน้าฉัน นั่นมีรูปร่างในอุดมคติ ทำให้ความรู้สึกที่ไม่สมบูรณ์แบบนี้มันทวีความรุนแรงมากขึ้น แน่นอนว่ามันส่งผลกระทบต่อความไม่มั่นใจในตัวของคุณเอง ผลที่ตามมา คุณเข้าร่วมการเทรนนิ่งหลายอย่าง เช่น ปลุกบาทหลวงแห่งความรักให้ตื่นขึ้น ผู้หญิงในฝันของเขา วิธีการที่ทำให้คุณอยู่ใกล้เขา และเรื่องไร้สาระอื่นๆที่คล้ายๆกันยังไงก็ตาม มันไม่ใช่ประเด็น คุณจะประหลาดใจ แต่จริงๆแล้ว ผู้ชายไม่ชอบการทรยศหักหลังเหมือนอย่างที่เราคิด คุณจะตกใจว่าผู้ชายจะไม่ปล่อยให้คุณอยู่กับ ผู้หญิงที่ผอม ผู้หญิงสาว ผู้หญิงที่สวยกว่า และไม่ปล่อยให้คุณอยู่กับผู้หญิงที่ทำอาหารเหมือนแม่ของเขา จำไว้ว่าผู้ชายไม่ปล่อยผู้หญิงที่มีเสน่ห์ ทำรอยสัก และเขียนมันบนกระจกทำอะไรก็ได้ แต่อย่าลืมความจริงข้อนี้นะ คำถามหลักๆคือ ทำอย่างไรถึงจะมีเสน่ห์ เรียนรู้ที่จะแสดงให้เห็นถึงความฉลาดของคุณ เวลาที่ผู้หญิงควรจะเป็น เพียงแค่ความสวยยังคงอยู่ในอดีต กับคอร์เซ็ต งานเต้นรำ และรถม้า วันนี้ผู้ชายรับฟังความคิดเห็นของผู้หญิงอย่างเต็มใจ แน่นอนว่าอย่าหยาบคาย แสดงให้เห็นถึงประกาศนียบัตรสีแดงของคุณ หรือพยายามที่จะฉลาด ผู้หญิงที่มีเสน่ห์ดึงดูดด้วยความอ่อนโยนและสงบเงี่ยม ถ้าคุณอยากลองเป็นคนที่ฉลาด คุณจะกลัวผู้ชายที่อ่อนแอ และเครียดกับผู้มีอำนาจ มีความสุขกับตัวเอง คุณสวยอยู่แล้ว คุณสมบูรณ์แบบอยู่แล้ว แค่คุณเป็นผู้หญิง และถ้าคุณมีความสำเร็จด้านกีฬา หรือศิลปะเป็นตัวอย่าง หรือคุณประสบความสำเร็จด้านการตลาดหรือไอที ใช้ความสำเร็จของคุณอย่างเชี่ยวชาญในการสื่อสารกับผู้ชาย ไม่ต้องกลัว แค่มั่นใจ มันไม่เหมือนกับความมั่นใจมากเกินไป บางคนมีความมั่นใจจนมากเกินไป เขาจะพยายามเสแสร้ง พัฒนาทักษะของคุณ คนรักไม่ใช่การถ่มน้ำลายของคุณ เขาสามารถชื่นชอบเกมโป๊กเกอร์ แต่มันก็ไม่มีอะไรเลย มันไม่ได้หมายความว่าคุณคู่กันไม่ได้ มันเป็นสิ่งสำคัญที่จะไม่แบ่งปันสุ่มสี่สุ่มห้าและทำสิ่งเดียวกัน ไอเดียหลักคือเคารพงานอดิเรกและความชื่นชอบของกันและกัน ในกรณีนี้เรามีทางออกที่ดีที่สุด ประกอบด้วยสามองค์ประกอบ การสนับสนุน การยกย่อง และการเห็นคุณค่า ผู้ชายทุกคนต้องการมัน แต่อย่าลืมตัวคุณเองล่ะ ว่าคุณชอบอะไร อะไรที่ดึงดูดความสนใจของคุณ และทำให้คุณลืมเวลา พัฒนามันซะ ผู้ชายจะแข่งขันกับงานอดิเรกของคุณอย่างแท้จริง เพื่อความสนใจของคุณ เรียนรู้ที่จะยอมรับและให้คำชื่นชม ได้ยินมาว่าวันนี้คุณดูดีใช่ไหม แต่ในการตอบสนอง คุณก็แค่อาย และโยนคำที่ยู่ยี่ผ่านไรฟันของคุณ เรียนรู้ที่จะยอมรับคำชื่นชม ในความเป็นจริงนั้น ผู้ชายกำลังรอการตอบสนองอย่างจริงใจและสนุกสนาน การรักและซาบซึ้งในตัวเองเท่านั้น คุณจะสามารถทำสิ่งนี้ให้สำเร็จได้ จำไว้ว่า แม้แต่คนที่มีผิวหนาที่สุดก็ชอบคำชื่นชม เสริมสร้างศรัทธาของเขาเป็นระยะด้วยการชื่นชมและยกย่องที่จริงใจ และเราแน่ใจว่าเขาจะไม่ทิ้งคุณ เมื่อคุณกลายเป็นแหล่งของความมั่นใจและพลังงาน ดูแลตัวเอง ผู้หญิงทุกคนเหมือนเพชร ทุกอย่างที่อยู่ในตัวคุณมันสำคัญสำหรับผู้ชาย จิตวิญญาณและรูปลักษณ์ของคุณ หลังจากนั้นไม่มีเพชรที่เจียระไนเพียงด้านเดียว แต่ถ้าเราเจอหิน มันจะไม่มีค่าอะไรเลย ถ้าคุณรัก